สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแนวทางในการฝึกซ้อมฟุตบอลสำหรับคนที่เล่นบอลไม่เก่งนะครับ หรือเริ่มต้นเล่นบอลหรือว่าเล่นบอลไม่เก่งสักทีอะไรก็ตามโอเคนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนความคิดก่อน เปลี่ยนจากความคิดว่าฉันไม่เก่งแล้วแล้วเราก็แบบตีความเองนะว่าเราจะไม่เก่งตลอดไปไม่ใช่นะครับ เราต้องตีความหมายใหม่ว่า ไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ขอแค่ลงมือทำไม่เก่งไม่เป็นไร ขอแค่ลงมือทำสมมติว่าเราจะเดาะบอลนะครับ เราแบบเดาะบอลไม่เก่งเดาะบอลไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ลงมือเดาะบอลโอเคนะ หรือว่าใครที่เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ไม่เก่งนะครับ ไม่เป็นไร ขอแค่ลงมือที่จะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ กล้าที่จะทำนะครับ ยิงประตูไม่เข้าล่ะ ก็ขอแค่ลงมือที่จะยิงประตู ไม่เข้าช่างมันนะครับ คือขอแค่ทำก่อนโอเคนะนะครับ นี่คือข้อแรก ข้อต่อมานะครับทำด้วยความสม่ำเสมอทำด้วยความเสมอเสมอยังไงทำทุกวัน หรือทำทุกวันไม่ได้ทำไง อย่างน้อยก็วันเว้นวันก็ได้นะครับ เน้นย้ำนะครับว่ายิ่งเรามีความสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบทำวันนี้โอ้โหสามสี่ชั่วโมงพรุ่งนี้หายนะครับ แล้วก็แบบสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งแล้วก็ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับไม่มันมันไม่ได้นะครับ มันต้องทำด้วยความสม่ำเสมอ เช่น ฝึกเดาะบอลนะครับ วันนี้เดาะบอลได้ยี่สิบทีอ่ะพรุ่งนี้เดาะบอลได้กี่ทีห้าสิบอ่ะวันต่อไปเดาะบอลหกสิบสิเออคือถ้าเชื่อมโยงกับข้อแรกนะครับ คือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือเราก็จะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องเดาะบอลแบบติดกันเป็นร้อยทีอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น เราแค่เดาะบอลไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันมากที่สุด ให้มันบ่อยที่สุด ให้เท้าของเราสัมพันธ์กับลูกบอลให้ได้ พยายามควบคุมให้ดีนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น หรือว่าสมมุติว่าเราเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นะครับ เราก็เอากรวยมาตั้งเลย แล้วก็ฝึกเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้บ่อยๆ ทำซ้ำๆนะครับ ฝึกไอ้รูปแบบที่เราจะใช้นั่นแหละ ทำซ้ำๆเลย แล้วพอไปเล่นทีมเล่นกับเพื่อนอะไรเนี่ยครับ อะไรแบบนี้นะครับ เน้นย้ำเลยว่าเลี้ยงต้องเลี้ยงหลบ ได้บอลปุ๊บ เลี้ยงเข้าหาคู่ต่อสู้ เลี้ยงหลบเลยนะครับ คือแบบถ้าเราไม่กล้านะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่าไอ้สิ่งที่เราฝึกมา มันมันใช้ได้ผลจริงเปล่า คือขนาดแค่นี้ยังไม่ได้ใช้เลยอะเวลาที่เราไปเจอคนที่เก่งกว่าอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราจะกล้าใช้หรือเปล่า เออ มันก็อาจจะตื่นเต้นจนแบบจนลืมไปว่ามีท่าสับขาหลอกอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ แต่นั้นนะครับทำด้วยความสม่ำเสมอด้วย และข้อสุดท้ายนะครับ ยอมรับเมื่อมันไม่ได้ตามที่ต้องการ เราฝึกนู่นนี่นั่นนะครับ เดาะบอลเลี้ยงบอลยิงประตู แล้วมันแบบมันไม่ได้ผลอ่ะ มันล้มเหลว เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่า แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมแพ้โอเคไหมครับ ยอมรับเออฉันเลี้ยงหลบไม่ผ่านน่ะ แต่ฉันจะไม่ล้มเลิกที่จะฝึกเลี้ยงหลบบอลเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ ฉันจะไม่ล้มเลิก เมื่อฉันมีโอกาสที่จะได้เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ หลายคนนะครับมีปัญหาตรงที่ว่าแบบ เจอคู่ต่อสู้นะครับ พอเลี้ยงหลบไปแล้วไม่ผ่าน โดนเพื่อนว่าอะไรก็ตามนะครับ แล้วฝังใจ พอฝังใจแล้วเนี่ยก็แบบ ทั้งที่ตัวเองอ่ะ มีทักษะการหลอกที่ดีมากอย่างเงี้ย แต่ไม่เอาออกมาใช้เป็นครับ เราก็หลอกไม่ได้ โอเคไหม ดังนั้นนะครับ อย่าไปคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ยอมรับ แล้วก็เอามาฝึกพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อ๋อ เวลาเลี้ยงหลบมัน มันไม่ได้นะ เพราะว่าเราทำช้าไป เฮ้ย เป็นเพราะคู่ต่อสู้เขาเร็วกว่า เราก็ต้องพัฒนาความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไป สาม ข้อนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ข้อแรก ไม่เก่งไม่เป็นไร ขอแค่ลงมือทำ ข้อที่สอง ทำด้วยความสม่ำเสมอ ใครจะทำทุกวัน ทำแบบวันเว้นวันอะไรก็ตามนะครับ เน้นย้ำนะครับว่า ทำด้วยความสม่ำเสมอ ทำตลอดเวลา เช่น ทุกๆเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย ฉันจะต้องฝึกเดาะบอล แบบนี้นะครับ และข้อที่สามนะ คือยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ โอเคนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ทำให้ทุกคนมีพัฒนาการการเล่นบอลที่ดีขึ้นสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นใหม่ เล่นไม่เก่งนะครับ พัฒนาได้ โอเคไหมครับ อย่า <laughs> อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่เก่งอะไรเลย คือไม่มีใครเกิดมาแล้วเตะบอลได้ถูกไหม เออ ดังนั้นน่ะ เราก็ไม่ต่างกันนะครับ เราคิดว่าเมสซี่เกิดมาเตะบอลได้เลยปะ ก็ไม่ถูกไหม ดังนั้นนะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ลงมือทำเลย